ฮัลโหลกับสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับนายเวแคทเกมมิ่งชาแนลวันนี้จะมาเล่นเกม Happy Wheel Part สองแบบ แม่งเกมนี้แม่งขาดไปทีแม่งไม่ได้หรอก แม่งต้องเล่นนะ อ่าเป็นนี่แล้วกัน ด่านหาอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก พอดีผมไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรวะเนี่ยปึ๊บปึ๊บเชอะ เฮ้ยเออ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 โอ้ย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 เฮ้ย แม่งกาฟอรี่ <laughs> แม่งเกรียนบอกแมปฮาเลยวะเนี่ย เฮ้ยอะนั่นไงโอ้ยหัวปากเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ต้องดูหรอกยังไงก็ตาย เฮ้ยโอ้แม่งไม่เคยจะลงดีๆอะเขาบ้างเลย แขนขาดเออ เอ้ากำแมปอะไรวะ เดดรัน วิ่งตายเหรอ โอเค อู้อ๋อไม่วิ่งก็คือ ตาย บุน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 โอ้โหแมปแม่งโคตรเถื่อนเลย โอ้โห โอ้โหแม่งไม่ต้องปั่นละมั้งจักรยานอะ โอ้ยโอ้ยมีขาเดียวปั่นได้ไงวะ <laughs> จักรยานขาเดียว อู้ปัง ไม่ <laughs> ยังกลับได้หรอไม่หายไปแล้วอะ ไปแล้ว เอาแป๊บนึงนะฮะ โอ้ก็กลับมาต่อนะฮะมีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งเนี่ยคนดีเหมือนเดิมนั่นเอง อี อีแขกรับเชิญที่ไหนอะไม่เข้ามาตอนเวลาพอดี โอ้ โอ้
อ๋อ
ฮะอะไรนะ
ฮอนป่ะ
โอเคเอ้ยแม่งโอ้โหแม่งหลังมีแต่ลูกกับลูกธนู โอ้โหโอเค ฮอนนะผมต้องรีเครื่องอะดิเดี๋ยวแม่งแหลก โอเค
อืม
เดี๋ยวจบนี่ก่อน ไกลแล้วไกลแล้ว แคทแม่งน้อยๆก็พอแล้วไม่ต้องเยอะๆเยอะๆเวลา ก็เมื่อกี้ก็ทำไว้นี่ไป Call of Duty Modern Warfare สามไปเสร็จละ mission ที่สาม เตรียมตัวไปแดกนั่นไงล้อหลุดเลย เฮ้ยผมอัดแค่ห้านาทีพอดีกว่า เป็นไป part สอง Audio First สนุกนะ Audio First
มาริโอ
จะเจอมาริโอนิโกะอะโคตรกวนตีนอะ เออว่างๆเดี๋ยวแม่งอัดมาริโอนิโกะดีกว่าเกมแม่งโคตรนรกอะเรามาเล่นดูดิ เกมแม่งโคตร
เคยเล่นแล้ว
เล่นแล้วแม่งปวดหัว
เกมควบคุมไม่เห็นไม่เห็นจะแม่นเลยเกมคุณ
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โหท่าสวยแล้วมันก็หายไปกับความมืด Happy Wheel แม่งเกมแม่งกาก คนสร้างแบบแบบแม่งหา มาร์คบอดี้ เฮ้ยเฮ้ย
Resident Evil Revolution มาเว้ย
ฮะ
Resident Evil Revolution
เกมเกี่ยวมันภาคไหนอะ
Revolution
ไม่รู้จัก ดาบปะเตา
ไปดูเลย
เหรอสนุกไหม
ไม่รู้
รู้เหรอ
ภาคของเอ่ออลิสมั้ง
เหรอ แล้วหก
อ๋อ
แล้วหกนี่จะเอาไงแล้วหกอะ หกนี่เซ็งเลยใช่ไหม คิวจัสตินบีเบอร์
เออ
ความฝันของใครหลายๆคนนะฮะ คิวจัสตินบีเบอร์ ทำไมแม่งเกลียดจัสตินกันจังวะแม่งอินดี้อะแม่งแอคแค่
ยิง
ยิง
เออ วิดีโอคลิปหนึ่งที่ เป็นผู้ปกครองของผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปขอลายเซ็นให้ลูกสาว
เหรอ
จัสตินบีเบอร์เดินมาตบ
เหรอ
อืมนั่นแหละเออ
ยิงอะแม่งยิงแม่งยิงเว้ย
เลย ยิง
คนที่ดูคลิปนี้นะไปตบแม่งนะจัสตินบีเบอร์
ไปตบไปถึงอเมริกาเหรอเพิ่งขี้เกียจไป
โอ้โหทิมตูด นี่นี่นี่โอ้โหแบบโอ้โหแบบอยู่ดีก็วูบอ่ะ เฮ้ย มันอาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้ สเลนเดอร์แมนเกมแม่งเก่าแล้วไม่อยากจะ
จบยังจบยัง
cast นะ อ่ะเราคลิปวันนี้จบแม่งเท่านี้แหละเอ้ยแป๊บนึงอีกจานหนึ่งก่อนไปแล้วกัน
โอ้
โอเคจบจบบาย